นางรำกว่า สามพัน คน ร่วมรำบวงสรวงถวายดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพตลอดจนเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านและรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกระทำพิธีถวายพานพุ่มพุ่มเงินพุ่มทองและบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน ต่อเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชณวงเวียนเทพสตรีอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีโดยมีพสกนิกรชาวจังหวัดลพบุรีทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีทั้งนี้ในพิธีบวงสรวงนางวัชราภรณ์รุ่งสาครนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีในฐานะผู้นำสตรีชาวลพบุรีได้นำกลุ่มสตรีทุกภาคส่วนและชาวจังหวัดลพบุรีที่ได้เปิดรับลงทะเบียนสำหรับเข้าร่วมกิจกรรมรำถวายมือ ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนรำถวายมือจำนวน สามพันห้าร้อยห้าสิบ คนโดยทุกคนมีหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างน้อย สอง เข็ม มีผลตรวจ เอ ที เค ไม่พบเชื้อทุกคน แต่งกายด้วยชุดไทย นุ่งโจงกระเบนสีเขียว เสื้อแขนยาวทรงกระบอกสีเหลือง ซึ่งเป็นสีวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พร้อมด้วยสบายสีเขียว ร่วมกันรำถวายด้วยท่ารำถวายมือบวงสรวงแด่ดวงวิญญาณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ บริเวณเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชวงเวียนเทพสตรี อำเภอเมืองลพบุรี โดยมีการปิดการจราจรรอบวงเวียนทุกด้านอย่างสวยงาม ทำให้บริเวณรอบวงเวียนและท้องถนน เต็มไปด้วยภาพนางรำที่กำลังแสดงท่ารำอย่างสวยงามอ่อนช้อยงดงามสมพระเกียรติ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งปกติเราพระสงฆ์นิกรที่เป็นสุภาพสตรีชาวจังหวัดลพบุรี จะร่วมรำถวายเป็นประจำทุกปีควบคู่กับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งชาวจังหวัดลพบุรีจะพร้อมใจกันแต่งไทยทั้งเมือง เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดลพบุรีอย่างหาที่สุดมิได้ นั้นคือสมเด็จพระนารายณ์มหาราช องค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนาเมืองลพบุรีเป็นราชธานีแห่งที่สองรองจากกรุงศรีอยุธยา นำซึ่งความเจริญมาสู่เมืองลพบุรี และในปีนี้ทางจังหวัดลพบุรีได้จัดให้มีการแสดงพลุไฟ ประกอบการขับเสภาสีสันสวยงามยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณูปการแก่เมืองลพบุรี และสยามประเทศจวบจนทุกวันนี้นะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวี นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน